งอย่าดังอย่าดัง ดูดิอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เหม็นเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพระอบอีกแล้ววะอุ้ยอุ้ย
อุ้ยพระโอ อุ้ยอะไร
เหม็งว่ะ
โอ้โห
เหม่งอะไรแล้ว เอ้าไอ้การเขย่าแตก
โอ้ย อะไรอะน่ะ
แตกไปเลย
แตกใหม่ๆเลยเนี่ย
อ้าวกูเขย่าซะมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยมันทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
วันนี้โต๊ะเงินวันนี้แหวน
แตกใหม่ๆเลย
แก
ทอง
เนี่ย
รู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
กระปุกแหวนทอง
หอย
เออหอยหอย
เออว่ะเปลือก
เอ๊ะ
หอยหอย
หอย
ช้อน
ช้อน
เออช้อนหอย
ช้อนหอยเนี่ย
หอย
นี่ตูดอยู่นี่นี่แกดูเขาตั้งใจทำนะแกเอาน้ำชีด
เฮ้ยลายฉลุเฮ้ยลายฉลุ
โอ้เฮ้ยมันมี
เอาน้ำชีดเอาน้
เฮ้ยไอ้นี่มันหักออกมา
ระวังนะ
ำใช่ใช่
เนี่ย
ลายฉลุ
เอาน้ำชีด
นะลายฉลุ
เอาน้ำชีดเอาน้ำชีด
ช้อนหอย
เทดิเทน้ำก่อนดิเนี่ยแกดูนี่เขาทำอ่ะ
ลายฉลุเงิน
โอ้โหอย่างสวยเนี่ย
โอ้โห
โอ้แตก
เดี๋ยวเอาติดกาวเอาติดกาว
โอ้โห
มันเขย่า
เดี๋ยวนี้ต้องติดกาว
เออผมเขย่านี่แหละ
โอ้โหแกดูว่าความ
โอ้โห
กาว
ตั้งใจของเขาทำอ่ะแกดูดิ
หอยเหรอเนี่ยอันนี้น่าจะมีละนั่นเลยนะน่ะ
หอยอะดิ ดูดิ
เปิดฝานะเปิดพออบนี่มาเนี่ย
พระโอบเองฝาอยู่นี่
น้ำเทน้ำออกเลย
โอ้ยขันสมบูรณ์หมดเลย
ขันสองลูกเออ
ขันเงินป่ะน่ะขันเงินป่ะ
เทน้ำออกเลย
ขันเงินป่ะมันขาวอะแกดูดิเนี่ย
สำเร็จ สำเร็จสำเร็จ
ไอ้ลงหิน
เอาเฮ้ยสองเล่มหมดเนี่ยช้อนนะ
โอ้
สองเล่ม สองเล่มเอง
อ้าวแล้วตูดหายไปไหนอะอีกอันนึงอะ
เนี่ยเราไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยฝาตลับอยู่เนี่ยไอ้ทศ
สมบูรณ์
เดี๋ยวนี้ผมถ่าย
ฝาตลับมา
อ้าวตูดอยู่อีกอันนี้แกดูนี่
ฝาตลับออกมาดิ
เออว่าช้อนเอ้ยอันนี้มันสมบูรณ์โอ้มันแตก
เฮ้ย
อย่าไปจับไว้
นี่ยังไม่จำนี่มันอยู่อย่างนี้
มัน บาง
เดี๋ยวนะเอาให้ดีเอาให้ดี
เออพระอบสวยวะ
อีนี่ต้องเอามาซ่อม
มีอะไรแปลกๆเยอะเลยเนาะ
ช้อนต้องมาซ่อมโอ้โหช้อนนี่ราคาเลยเนี่ย
ใช่เอง
ไปซ่อมแล้วอ่ะขายสภาพนั้นแหละดีสุด
หาไหนได้น่ะ
โอ้ย ติดกาวไว้หน่อยเดียวก็ใช้ได้